ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันถึง 8 คู่นะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยหลายคู่ทีเดียวนะครับน่าสนใจหลายคู่นะครับสำหรับวันนี้เริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับในเวลา 6:30 ครับเตะกันเร็วเลยนะครับคู่2ไปที่ 3 ทุ่มตรงครับเวสต์แฮมวันนี้เปิดบ้านรับศึกหนักเลยนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้3ทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับปีศาจแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับสเปอร์ครับวันนี้เจองานง่ายครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ข้ามกันไปที่คู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งครับนิวคาสเซิลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีน่าสนใจ1คู่นะครับศึกดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับอินเตอร์มิลานวันนี้ในฐานะเจ้าบ้านนะครับเจอกับทางด้านของ AC มิลานนะครับข้ามกันไปที่สเปนบ้างครับคู่ 3 ทุ่ม 15นะครับเป็นทางด้านของบาเลนเซียครับเจอกับทางด้านของตราหมีแอตเลติโกมาดริดแล้วก็คู่ดึกครับตี 2ตรงเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลเบติสครับทั้งหมด8คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับวันนี้บอลสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับน่าติดตามกันทั้งนั้นนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VP ทีเด็ดของเราครับเกือบเข้านะครับมาโดนช่วงท้ายครับเป็นทางด้านของโคเวนทรีนะครับเจอกับฮัลซิตี้คู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่โคเวนทรีครับราคามันแปลกครับนำมาถึงช่วงท้ายนะครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับมาโดนตีเสมอนะครับคู่นี้ก็ยกไปนะครับสำหรับสเต็ปนะครับก็เข้ากันแบบจังหนับรับตังกันแบบเต็มๆครับสเต็ปของเรานะครับเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับมาได้จุดโทษครับในทดบาดเจ็บครับตามตีเสมอบาเยิร์นมิวนิกไป2-2คู่นี้ให้รองที่เลเวอร์คูเซ่น1ลูกเต็มนะครับก็จังหนับรับตังกันไปครับคู่2ครับเป็นทางด้านของนีชนะครับตามราคาก็เป็นทางด้านของปารีสครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับไหลลงเหลือ1ลูกครับคู่นี้ให้รองที่นีชนะครับสุดท้ายก็จบด้วยชัยชนะของนีชนะครับเอาชนะไปได้2-3นะครับโดยที่นีชนำก่อนด้วยนะครับนำห่างถึง 3-1 ปารีสมาเร่งช่วงท้ายแต่ก็ตามไม่ทันนะครับอีกหนึ่งคู่เป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากครับเหลาร้อยหลาให้รองที่เลสเตอร์ครับตามราคาเนี่ยเป็นทางด้านของซัมตันต่อมาที่ราคาเสมอไหลไปที่ราคาปอครับเราก็บายันครับคู่นี้ให้รองที่เลสเตอร์ก็จังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆครับนาทีแรกก็นำไปแล้วครับ1-0จบเกมเลสเตอร์ชนะไป4-1ท่วมท้นครับจังหนับรับตังกันแบบเต็มๆครับทั้งสเต็ปทั้ง3ตัวนะครับกินเต็มๆทั้งหมดครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของ ทีเด็ด VP ของเรานะครับสามารถแอดไลน์กันมาได้ที่ @ ครับ 100RA นะครับเข้ามาทักทายกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลามาร่วมจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้วูล์ฟแฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบ้านของลิเวอร์พูลชนะไป 2-0 ครับก่อนหน้านั้นครับเป็นทางด้านของวูฟครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชนะได้ในบ้านถึง3-0นะครับนัดนี้จะซ้ำรอยหรือไม่นะครับเจอกันมา10 นัดวูฟชนะไป1นัดนะครับเสมอกัน1นัดลิเวอร์พูลชนะได้ถึง8นัดครับเปิดตลาดแฮนดิแคปไป10นัดวูฟทำเงินไป4ครับลิเวอร์พูลทำเงินไป5เจ้ากัน1สกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5ครับนัดล่าสุดมี2ลูกเท่านั้นเองนะครับทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับสถิตินะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยมีเก็บชัยชนะได้ด้วยนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยแพ้นะครับนัดล่าสุดไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้ไป3-2ครับในบอลถ้วยเนี่ยชนะแบล็กพูลไปถึง 5-0 นะครับไปเยือนเอเวอร์ตันชนะได้ 1-0 แพ้ไบรตันนะครับแพ้แมนยูสถิติ 20 นัดชนะ8เสมอ4แพ้8ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินได้ถึง 10 นัดครับแพ้ไป 9 สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 12 นะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนัดหน้าเจองานง่ายครับไปเยือนลูตันทาวน์นะครับมาดูทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างครับฟอร์มสดใสมากนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดชนะแอสตันวิลล่าไปถึง3-0 ฟอร์มโหดมากก่อนหน้านั้นครับไปเยือนนิวคาสเซิลชนะได้2-1 ชนะบอร์นมัธ 3-1 นะครับแล้วก็เสมอเชลซีในนัดเปิดฤดูกาลใน1-1ครับสถิติ 20 นัดชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 1 เปิดตลาดไป 18 นัดครับทำเงินไป 6 เจ้าไป 2 แพ้ถึง 10 นะครับถึงแม้ว่าจะชนะเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ทำเงินไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปนะครับ 20 นัดเพิ่งจะแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแพ้เนี่ยแพ้บาเยิร์นมิวนิกในอุ่นเครื่องด้วยนะครับถ้าย้อนไปฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลตั้งแต่ปลายฤดูกาลยังไม่แพ้ใครนะครับสถิติเนี่ยสกอร์สูงถึง 15 นัดครับสกอร์ต่ำ 5 นัดนัดหน้าลิเวอร์พูลไปเยือน LASK ลินครับในยูโรป้านะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อเลยครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับแพงด้วยครับลูกควบลูกครึ่งเลยครับน้ำเต็มราคารองอยู่ที่1ลูกครับน้ำบวก10สกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งน้ำเต็มคู่นี้อาจจะมีประตูกันทั้ง2ฝั่งนะครับสูงครึ่งแรกลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำลบ10ทางด้านของลิเวอร์พูลครับผู้เล่นติดภารกิจทีมชาติค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็การเช็คความฟิตเนี่ยหลังจากที่ดูตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยกองหลังก็ขาดหายไปหลายคนแต่นัดที่เจอกับนิวคาสเซิลถึงแม้ว่าจะเป็น10คนก็เล่นค่อนข้างที่จะเข้าขาแล้วก็เกมรุกเนี่ยโอ้โหเรียกกันได้ว่าเร็วจี๊ดเลยครับวันนี้ก็อยู่ที่ผู้เล่นวูฟเลยครับจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนเนี่ยครับผู้เล่นวูฟครับส่วนมากก็อยู่กันในทีมไม่ได้ไป เล่นพักเบรกทีมชาติกันมากมายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับในเรื่องของพละกำลังรวมถึงทางด้านของลูกกลางอากาศรวมถึงลูกเซตพีซต่างๆเล่นในบ้านด้วยนะครับเปิดราคามาแพงครับสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับแฟนเดอะคอปทั้งหลายครับวันนี้ขอเชียร์ทีมเยือนเชียร์ทีมรองบอลอย่างวูฟแฮมตันครับให้รองที่วูฟแฮมตันครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน่าจะแพ้ไม่เกิน1ลูกครับจังนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่2ครับเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ไปเยือนเวสต์แฮมครับเจองานยากทีเดียว เวสต์แฮมช่วงหลังนี่แข็งปักเลยนะครับผลงานที่เจอกันมา2นัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะได้ทั้งไปและกลับเนี่ย 3-0 แล้วก็ 2-0 นะครับในบ้านของเวสต์แฮมล่าสุดที่ต้านทานได้ก็คือเสมอ2-2ครับเจอกันไป10นัดเนี่ยเสมอ3นัดครับที่เหลือก็เป็นแมนซิตี้ชนะได้ถึง7นัดเปิดตลาดไป10นัดครับเวสต์แฮมทำเงินได้ถึง6นัดนะครับแมนซิตี้ทำเงินไป4นัดต่อค่อนข้างที่จะแพงครับแมนซิตี้กับเวสต์แฮมสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4นะครับผลงานของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับนัดล่าสุดชนะลูตันทาวไป 2-1 ครับชนะไบรตัน 3-1 ชนะเชลซี 3-1 ในบ้านนะครับนัดเปิดฤดูกาลเสมอบอร์นมัธ1-1สถิติ20 นัดชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 เปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 16 เลยนะครับสกอร์ต่ำ4มีประตูทุกนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮม3นัดหลังเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า 2 ลูกทางด้านของเวสต์แฮมนัดหน้าครับเล่นยูโรป้าครับเจอกับทางด้านของแบกกาโทโปล่าครับแต่เล่นในบ้านนะครับหลังจากนั้นต้องไปเยือนลิเวอร์พูลครับงานยากต่อเนื่องมาดูทางด้านของแมนซิตี้บ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยถล่มฟูแล่มไป5-1ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะได้ 2-1 ชนะนิวคาสเซิล 1-0 ครับในนัดเปิดฤดูกาลครับ3นัดชนะรวดนะครับสำหรับแมนซิตี้4นัดด้วยซ้ำครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับนัดแรกเนี่ยไปเยือนเบิร์นสลีย์ชนะได้ถึง 3-0 ครับสถิติ 20 นัดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 2 เปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ8นะครับก็สูสีทีเดียวสำหรับสถิติการกินแฮนดิแคปของแมนซิตี้นะครับนัดหน้าแมนซิตี้เปิดบ้านรับเซเวนาสเวดานะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งเช่นกันนะครับน้ำเต็มเวสต์แฮมอยู่ที่น้ำขาวสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำขาวขัดใจกันสักหน่อยแล้วครับสำหรับราคานะครับไม่ค่อยจะคล้องจองกันเท่าไหร่สำหรับแฮนดิแคปสูงกับแฮนดิแคปแมนซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ยก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเอาชนะเวสต์แฮมได้ต่อเนื่องแต่หลังจากนั้นนะครับเวสต์แฮมเหมือนฟื้นคืนชีพนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยออกสตาร์ทมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งกัน 100% แหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับมีลุ้นนะครับทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยอาจจะเก็บแต้มได้ในบ้านกับแมนซิตี้นะครับถือว่าเป็นแต้มใหญ่ทีเดียวถ้าเก็บได้นะครับนัดนี้ครับแมนซิตี้เกมเยือนก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ผู้เล่นในเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยจะเอาอะไรเท่าไหร่เวลาไปเยือนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับลุ้นไปกับเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เวสต์แฮมอีกหนึ่งคู่ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เจองานแข็งเลยครับเจอกับทางด้านของไบรตันนัดล่าสุดครับเล่นในบ้านของไบรตันเจอกันไปนะครับก็เป็นทางด้านของไบรตันเอาชนะไปได้1-0ก่อนหน้านั้นในบ้านของไบรตันเช่นกันนะครับใน FA ครับ เล่นในเวมบลีย์นะครับในรอบตัดเชือกนะครับก็เสมอกันไป 0-0 ในบ้านของแมนยูไบรตันเคยบุกมาเยือนแล้วก็ชนะได้2-1 ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันมา 10 นัดแมนยูชนะไป 6 เสมอ 1 ครับไบรตันชนะไป 3 แฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดแมนยูทำเงินได้ถึง 7 นัดครับไบรตันทำเงินได้ 3 นัดสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 3 นะครับทางด้านของแมนยูบ้างครับมาดูฟอร์มกันบ้างนัดล่าสุดไปเยือนอาร์เซนอลครับมาโดนช่วงท้ายเกมครับทดเวลาค่อนข้างที่จะไกลเลย 90 นาทียังเสมอกันอยู่นะครับแต่มาโดนช่วงท้ายเกมนะครับแมนยูก็แพ้ไป3-1 ก่อนหน้านั้นชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ในบ้านนะครับ3-2 ไปเยือนสเปอร์โดนไป 2-0 เกมเยือนแพ้ 2 นัดรวดนะครับแต่เกมในบ้านก็ชนะ 2 นัดรวดเช่นกันในตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับสำหรับแมนยูสถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 8 ครับเปิดแฮนดิแคปไป 18 นัดทำเงินได้แค่ 6 นัดครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 12 สำหรับแมนยูนัดหน้าครับไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับงานหนัก 2 นัดติดเลยครับสำหรับแมนยูแล้วก็ช่วงนี้ก็มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยครับทั้งตัวผู้เล่นโค้ชแล้วก็รวมถึงทางด้านของสโมสรเลยครับก็ต้องมาดูกันติดตามกันต่อนะครับว่าแมนยูวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงมาดูทางด้านของไบรตันบ้างนะครับนัดล่าสุดเอาชนะนิวคาสเซิลไปแบบสุดหรูครับ3-1 ก่อนหน้านั้นแพ้เวสต์แฮมในบ้านครับ 3-1 ไปเยือนวูฟชนะได้ 4-1 ครับชนะลูตันได้4-1 เช่นกันนะครับทางด้านของไบรตันเนี่ยยิงทุกนัดครับตอนชนะเนี่ยไหลยาวเลยนะครับสำหรับไบรตันสถิติ 20 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 8 เปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับนัดหน้าไบรตันเล่นยูโรป้านะครับเจอกับ AEK 10 แต่เล่นในบ้านนะครับหลังจากนั้นเจอกับบอร์นมัธต่อวันนี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของแมนยูครับราคาเปิดมาแปลกทีเดียวครับเปิดต่อครับเปิดมาที่ราคาปปน้ำ-10 หลังจากที่เปิดตอนเช้าเนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกเลยนะครับขยับลงเล็กน้อยเท่านั้นสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับคู่นี้โอ้โหเรียกกันได้ว่าอาจจะมีประตูกันทั้ง2ฝั่งนะครับใจหายใจคว่ำมันกันแน่นอนนะครับสำหรับราคานี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของแมนยูครับช่วงนี้ปัญหารุมเร้าค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะฉะนั้นไบรตันก็อาจจะมาเก็บคะแนนได้นะครับในนัดนี้ก็อาจจะเสมอกันไปแล้วก็มีสกอร์ครับไม่ 1-1 ก็ 2-2 นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ไบรตันครับราคาปปครับน้ำ-10 สวยๆครับหรือครึ่งลูกน้ำบวก10ก็ยังโอเคอยู่ครับกินเต็มๆครับไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลงานที่เจอกันมานัดล่าสุดนะครับใน FA ครับเชฟฟิลด์เฉือนเอาชนะไปได้1-0ก่อนหน้านั้นในบ้านของสเปอร์ครับเจอกันเนี่ยสเปอร์จัดไปถึง4-0นะครับสเปอร์ไปเยือนก็ชนะได้3-1เจอกันมา10นัดสเปอร์ชนะได้4ครับเสมอ2เชฟฟิลด์ชนะได้4นัดนะครับถือว่าคู่นี้เนี่ยสลับกันไปสลับกันมาเลยครับบอลถ้วยก็เป็นของ เชฟฟิลด์เลยครับบอลลีกก็เป็นของสเปอร์นะครับเปิดตลาดไป 9 นัดทำเงินไปได้แค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับสำหรับสเปอร์ที่เหลือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเก็บไปกินทั้งนั้นนะครับสกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ4นะครับมาดูฟอร์มกันบ้างครับสเปอร์นัดล่าสุดไปเยือนเบิร์นสลีย์ชนะได้ถึง 5-2 ครับ full team มากนะครับก่อนหน้านั้นเล่นลีกครับเสมอกับฟูลแลม 1-1 ครับชนะบอร์นมัธ 2-0 ในเกมลีกนะครับชนะแมนยู 2-0 ในบ้านครับเรียกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลยังไม่แพ้ใครครับนัดเปิดฤดูกาลก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 2-2 สถิติ 20 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 เปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 7 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับนัดหน้าสเปอร์ไปเยือนอาร์เซนอลนะครับกลางสัปดาห์ไม่มีเล่นบอลถ้วยนะครับสำหรับสเปอร์พักเต็มๆครับทางด้านของเชฟฟิลด์บ้างนะครับนัดล่าสุดเสมอเอเวอร์ตันไป 2-2 ก่อนหน้านั้นครับเสมอกับลินคอนนะครับแล้วก็แพ้จุดโทษไปในลีกครับตกรอบไปนะครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยแพ้ 3 นัดรวดนะครับแพ้แมนยูแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้คริสตัลพาเลซนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เต็งแชมป์ครับเต็งแชมป์อันดับ 20 นะครับสำหรับทางด้านของเชฟฟิลด์สถิติ 20 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 8 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นัดหน้าเชฟฟิลด์เจองานยากต่อครับเจอกับนิวคาสเซิลหลังจากนั้นก็ต้องไปเยือนเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับเปิดมาขาดทีเดียวนะครับหลังจากที่ตอนเช้าเปิดมาที่แค่ลูกควบลูกครึ่งนะครับขยับไปนู่นเลยครับลูกครึ่งควบ 2 แล้วนะครับน้ำลบ 10 ด้วยสกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับคู่นี้เนี่ยถ้าให้สเปอร์ชนะเนี่ย3แต้มก็คงจะอยู่กับสเปอร์เลยครับอยู่ที่ว่าจะเจาะเข้าหรือไม่เท่านั้นนะครับลูกควบลูกครึ่งควบ 2 เลยนะครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่ก็ประมาททางด้านของเชฟฟิลด์ไม่ได้นะครับความหลากหลายของสเปอร์ในการเข้าทำค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่าโอกาสลุ้นที่จะจบสกอร์ก็น่าจะมีเยอะตามตัวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่สเปอร์ครับราคาลูกครึ่งควบ2ครับลุ้นกันที่เม็ดที่3ครับจังนำรับตังกันแบบเต็มๆครับไปต่อกันที่คู่ดึกครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เจอกันมาสนุกครับมีประตูทุกนัดนะครับนัดล่าสุดนิวคาสเซิลไปเยือนชนะมาได้2-1ก่อนหน้านั้นนิวคาสเซิลในบ้านครับชนะไป 5-1 เลย7 นัดเจอกันครับนิวคาสเซิลชนะไปถึง 5 นัดนะครับเสมอกัน 1 นัดเบรนท์ฟอร์ดชนะได้ 1 นัดในลีกคัพนะครับปี 2020 นู่นเลยสกอร์สูง 5 ครับสกอร์ต่ำ 2แฮนดิแคปเปิดมาก็ตามสถิติเลยนะครับทำเงินไป 5 นัดนะครับสำหรับนิวคาสเซิลเจ๊ากัน 1 นัดแล้วก็ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดทำเงินไป 1 นัดทำแฮนดิแคปได้ค่อนข้างที่จะดีครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลมาดูผลงานกันบ้างครับนิวคาสเซิลเป็นทีมเล่นค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแต่ 3 นัดที่เจอเนี่ยเจอทีมใหญ่แพ้รวดนะครับนัดล่าสุดแพ้ไบรตันไป 3-1 แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านครับ 2-1 แพ้แมนซิตี้ 1-0 นะครับนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยออกสตาร์ทดีชนะแอสตันวิลล่าได้ถึง 5-1 ก็จริงครับแต่ 3 นัดที่เจอทีมใหญ่ทีมอันดับเดียวกันเนี่ยหลุดนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลคว้าแต้มไม่ได้เลยสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 เปิดตลาดไป 18 นัดครับทำเงินไป 7 เจ๊าไป 1 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 14 สกอร์ต่ำ 6 ด้านหน้านิวคาสเซิลเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปเยือนทางด้านของ AC มิลานครับหลังจากนั้นก็ต้องไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าไม่ได้เป็นงานยากไรครับในลีกนะครับช่วงนี้ก็มี ต้องไปเยือน AC มิลานเท่านั้นนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดบ้างนะครับนัดล่าสุดเสมอกับบอร์นมัธไปแบบสุดมันครับ2-2ในบอลลีกครับเอาชนะจุดโทษนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปได้ครับในเกมเยือนเนี่ยก็เข้ารอบไปนะครับก่อนหน้านั้นครับเสมอคริสตัลพาเลซชนะฟูลแลมนะครับเสมอสเปอร์ยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่น่าจับตามองนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวแหละครับสถิติ 20 นัดชนะ 6 เสมอถึง 8 นัดแพ้ไป 6 นัดแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 3 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 12 นะครับนัดหน้าเบรนท์ฟอร์ดเจอเอเวอร์ตันนะครับไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดมาขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ 1 ลูกเต็มครับน้ำลบ10ราคารองครึ่งควบลูกครับน้ำบวก10สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับน้ำขาววันนี้รอเช็คความฟิตอย่างเดียวครับสำหรับทางด้านของผู้เล่นของนิวคาสเซิลถ้าเช็คฟิตได้ทันนะครับท้ายเกมมีลุ้นครับถ้าเบรนท์ฟอร์ดยื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับอยากลุ้นไปกับเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเบียดถ้าบี้กันแล้วเนี่ยทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้ครับเหนียวครับให้รองที่เบรนท์ฟอร์ดครับราคา1ลูกเต็มครับน่าจะไม่แพ้เกิน1ลูกครับจังหนับรับตังกันอีก1คู่ครับข้ามกันไปที่อิตาลีกันบ้างครับศึกดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับวันนี้อินเตอร์มิลานเจอกับ AC มิลานครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยปาดหัวตัวเท่าเลยครับเล่นสนามเดียวกันนะครับเจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกย้อนไป ปีที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับในลีกก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับชนะได้นะครับ1-0สถิติเจอกัน10นัดอินเตอร์มิลานชนะไป6ครับเสมอกันไป2 AC มิลานชนะไป2นัดแฮนดิแคปเปิดมา10นัดอินเตอร์มิลานทำเงินไป6ครับ AC มิลานทำเงินไป4นัดสกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5นะครับ3นัดล่าสุดสกอร์ต่ำนะครับเต็มที่ก็ 1-0 2-0 นะครับคู่นี้มาดูผลงานกันบ้างครับอินเตอร์มิลานนัดล่าสุดเนี่ยถล่มฟิออเรนติน่าไปถึง 4-0 นะครับก่อนหน้านั้นชนะกายารี 2-0 ชนะมอนซ่า 2-0 ครับเก็บคลีนชีตมา 3 นัดยิงเกิน 2 ลูกทุกนัดนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานตั้งแต่เปิดฤดูกาลสถิติ 20 นัดชนะได้ถึง 17 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 2 นัดแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงินได้ถึง 16 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 3 ครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้าอินเตอร์มิลานไปเยือนทางด้านของเรอัลโซซิแดดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรครับมาดูทางด้านของ AC มิลานกันบ้างครับเพื่อนร่วมเมืองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากันครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเก็บชัยชนะมารวดครับ3นัดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนโรม่าชนะมาได้2-1 ชนะโตริโนในบ้านครับ 4-1 ไปเยือนโบโลญญาชนะได้ 2-0 นะครับเสีย 2 ลูกครับยิงได้ 8 ลูก 3 นัดที่เปิดฤดูกาลมาครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 เปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับนัดหน้า AC มิลานเล่นกับนิวคาสเซิลครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับน่าสนใจทีเดียวนะครับไปดูราคากันต่อเลยครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน้ำอยู่ที่น้ำขาว ราคารองลูกราคาครึ่งลูกครับน้ำล้นสกอร์สูง2ลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้ทดสกอร์ต่ำกันไว้สักหน่อยครับต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ครับอาจจะเสียหูสักข้างลุ้นกันที่2เม็ดหยุดนะครับคู่นี้ราคานี้ครับเหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานครับถือว่าได้เปรียบนะครับฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างที่จะดีแต่เอซีมิลานช่วงหลังทำฟอร์มมาดีครับคู่นี้เนี่ยออกได้3หน้าแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของแฮนดิแคปเนี่ยยังให้อินเตอร์มิลานเหนือกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อตามแฮนดิแคปไปครับราคาปอครับน้ำขาวๆสวยๆครับเอาหูเข้าแลกอีกสักข้างหนึ่งครับข้ามกันไปที่สเปนครับ2คู่นะครับเป็นทางด้านของคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของบาเลนเซียครับเปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้เจอกันมาด้วยการที่แล้วเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับมาเยือนแล้วก็ชนะได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นในบ้านของแอตเลติโกมาดริดนัดล่าสุดในแอตเลติโกมาดริดชนะไป 3-0 นะครับเจอมา 10 นัดบาเลนเซียยังไม่ชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับเสมอไป 4 นัดตราหมีชนะไป 6 นัดครับเปิดแฮนดิแคปไป 10 นัดบาเลนเซียทำเงินได้ 5 ครับตราหมีทำเงินไป 5 นะครับ2นัดล่าสุดเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับทำเงินไปได้ทำแฮนดิแคปได้ด้วยนะครับสกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ4นะครับมาดูสถิติกันบ้างครับบาเลนเซียยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับในช่วงนี้นัดล่าสุดไปเยือนอาราเบสแพ้ไป 1-0 นะครับสู้ไม่ได้เลยครับในนัดนั้นต่อบอลไม่ได้นะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยพลิกไม่ได้เลยนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับโอซาซูน่าในบ้านครับ2-1 ชนะลาสพามาสครับ 1-0 ชนะเซบีย่า2-1 เหมือนจะดีครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่ 2 นัดล่าสุดฟอร์มเนี่ยหายไปดื้อๆนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 เปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 3 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 9 ครับสกอร์ต่ำ 11 นัดหน้าบาเลนเซียไปเยือนอัลเมเรียนะครับถือว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรครับมาดูทางด้านของแอตเลติโกมาดริดกันบ้างนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา 3 นัดชนะไป 2 นัดนะครับยิงได้ถึง 10 ลูกครับเสมอไป 1 นัดในเกมเยือนเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดเนี่ยถล่มราโยบายากาโนไปถึง7-0นะครับยิงตุงตรงเป็นตุงนะครับทางด้านของตราหมีสถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นัดหน้าแอตเลติโกมาดริดลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับออกไปเยือนทางด้านของลาซิโอนะครับถือว่าเป็นงานหนักทีเดียวคู่นี้ไปดูราคากันต่อเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับเปิดราคามาขาดทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำเต็มบาเลนเซียอยู่ที่น้ำขาวครับสกอร์สูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับน้ำลบ 10 เป็นคู่ที่ค่อนข้างที่เป็นสกอร์สูงครับแต่แฮนดิแคปเปิดมาแฮนดิแคปราคาสกอร์สูงเนี่ยอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเท่านั้นเองนะครับคู่นี้อาจจะมีอะไรแปลกๆอาจจะเป็นแค่เม็ดเดียวจอดละกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับเหนือกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแล้วก็ยังเชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดครับน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับในวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักขาดหายไป 2-3 คนนะครับก็น่าจะยังเหนือกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้เชียร์ที่ตราหมีครับราคา ครึ่งลูกหรือราคาปปน้ำบวก10ก็ยังสวยอยู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลเบติสนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบาร์ซ่าชนะได้ในบ้านครับ4-0เลยนะครับก่อนหน้านั้นบาร์ซ่าบุกไปเยือนก็ชนะได้ 2-1 ครับเจอกันมา10นัดบาร์ซ่าชนะไป8ครับเสมอกัน1นัดเรอัลเบติสชนะได้1นัดที่เบติสชนะได้ก็เกมบุกไปเยือนปี 2021 ครับชนะได้1-0สกอร์สูง8สกอร์ต่ำ2นะครับคู่นี้สนุกทีเดียวนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับบาร์เซโลนาหลังจากที่เสมอกับเกตาเฟ่ในนัดเปิดฤดูกาลหลังจากนั้น3นัดครับชนะ3นัดรวดนัดล่าสุดชนะโอซาซูน่าไป2-1เท่าตัวนะครับเจ้ากับแฮนดิแคปไปก่อนหน้านั้นไปเยือนบียาริลเรียกกันได้ว่าผัดกันนำผัดกันตามสุดท้ายเป็นบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้3-4นะครับก่อนหน้านั้นในบ้านชนะคาดิสไป2-0นะครับเต็มคำพอดีแหละครับสถิติ 20 นัดชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 5 ครับเปิดตลาดแฮนดิแคปไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นัดหน้าบาร์ซ่าเจอรอยัลอันเวิร์ปนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นในบ้านก็ถือว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรนะครับทางด้านของเรอัลเบติสบ้างนะครับนัดล่าสุดฟอร์มดีครับเอาชนะราโยเบเยกาโนไปได้1-0นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนบิลเบาแพ้ไป 4-2 เสมอแอตเลติโกมาดริดครับ 0-0 ชนะบียาริล2-1นะครับก็ถือว่ายังมีทีเด็ดที่ขาดอยู่บ้างครับสำหรับเรอัลเบติสสถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 8 ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับผู้เล่นวันนี้เนี่ยทางด้านของเบติสครับนัดหน้าครับไปเยือนกลาสโกเรนเจอร์ในยูโรป้านะครับไม่เป็นงานยากอะไรไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของบาซ่าครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งครับแพงจัดเลยนะครับลูกครึ่งน้ำเต็มราคารองลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวสกอร์สูง3ลูกเต็มครับน้ำลบ10คู่นี้ก็ไปเตะกันที่สนามสำรองนะครับสนามกำลังสร้างนะครับสำหรับบาซ่านะครับก็ยังดูว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวครับสำหรับบาซ่าเจอกับเบติสนัดนี้นะครับบาซ่าผู้เล่นเนี่ยติดทีมชาติหลายคนนะครับแล้วก็ฟอร์มในทีมชาติเนี่ยสำหรับสเปนเนี่ยดูดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนูอย่างยามาลนะครับที่ทำประตูได้ด้วยครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับนัดนี้เบติสห้องเครื่องขาดหลายคนเกมในแดนกลางก็อาจจะสู้บาซ่าไม่ได้ก็อาจจะรับลึกนะครับแต่เกมทะลุช่องของบาซ่าเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะส่งผลหรือไม่นะครับบอลจังหวะเดียวชิ่งอยู่ที่สปีดบอลแล้วครับว่าทางด้านของบาซ่าวันนี้จะใช้สปีดบอลที่เร็วกว่าเบติสได้หรือไม่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับบาซ่าน่าเก็บ3แต้มได้ลุ้นกันที่เม็ดที่2ไม่น่ายากครับเพราะงั้นคู่นี้ให้ต่อที่บาซ่าครับราคาลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวๆสวยๆครับจังหนับรับตังกันครบ8คู่ครับวันนี้ไปทบทวนกันอีกทีนึงครับ8คู่ที่ให้ไว้ใน ต้นคลิปนะครับคู่แรกเตะกันเร็วนะครับ6:30วูฟกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเปิดต่อมาที่1ลูกเต็มเลยนะครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวครับสำหรับวูฟเนี่ยผู้เล่นติดทีมชาติน้อยครับแต่ก็เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เสียวไส้พอสมควรนะครับเปิดมา1ลูกเต็มเนี่ยทางด้านของวูฟเล่นในบ้านนะครับลิเวอร์พูลผู้เล่นยังรอเช็คความฟิตหลายคนเลยนะครับหลังจากที่เจ็บกลับมาจากทีมชาตินะครับวันนี้เปิด1ลูกเต็มยังมองว่าทางด้านของวูฟแพ้อาจจะแพ้ไม่เกิน1ลูกครับถ้ามีแต้มเนี่ยถือว่ากินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่วูฟแฮมป์ตันครับราคา1ลูกเต็มครับคู่2เวสต์แฮมกับแมนซิตี้นะครับเวสต์แฮมอยู่ในฟอร์มที่ดูดีทีเดียวนะครับแมนซิตี้เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งค่อนข้างที่จะไกลครับเอาชนะก็ยากแล้วนะครับสำหรับเวสต์แฮมนาทีนี้แต่เปิดมาต่อค่อนข้างที่จะแพงแบบนี้ครับก็ยังเชื่อว่าเวสต์แฮมครับน่าจะกินหูได้นะครับให้รองที่เวสต์แฮมครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับกินหูมาสักข้างหนึ่งครับคู่ต่อไปครับแมนยูกับไบรตันนะครับแมนยูเปิดต่อครับราคาครึ่งลูกไหลลงเหลือราคาปอนะครับอย่างที่ได้เรียนไว้ต้นคลิปนะครับแมนยูช่วงนี้มรสุมเข้านะครับฟอร์มเนี่ยก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับแต่ผู้เล่นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไปเล่นกับทีมชาติเนี่ยทำประตูทำแอสซิสต์ได้กันหลายคนนะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าทางด้านของแมนยูวันนี้เนี่ยจะจับลงตัวหรือไม่เกมรับของแมนยูครับกองหลังหายตัวหลักไปอย่างวารานแล้วก็มาร์ติเนสครับวันนี้ก็ต้องใช้ the content ครับอย่างแม็กควายนะครับกองหน้าของไบรตันเนี่ยก็อุ่นใจแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ไบรตันครับราคาครึ่งลูกครับคู่ต่อไปครับสเปอร์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดครับสำหรับสเปอร์เล่นในบ้านช่วงนี้ได้ใจเป็นพิเศษนะครับเชฟฟิลด์มาไม่มีอะไรจะเสียครับยันเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะอยู่รอดรับลึกแน่นอนครับทางด้านของสเปอร์ก็อยู่ที่สเปอร์ครับแต่ทางด้านของทีเด็ดที่ขาดทั้งลูกยิงไกลลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็ลูกกระชากลากเลื้อยวันนี้ก็อาจจะมีจุดโทษด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ลุ้นกันกับสเปอร์ดีกว่าครับให้ต่อที่สเปอร์ครับราคาลูกครึ่งนะคู่ต่อไปครับนิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้นิวคาสเซิลเปิดมาเต็มที่1ลูกเบรนท์ฟอร์ดเป็นรอง1ลูกเต็มแบบนี้ครับนิวคาสเซิลนะครับอย่างที่ได้เรียนไว้ด้วยแล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเจ็บจากทีมชาติมาตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอามิลอนแล้วก็กิมาเลสนะครับก็ต้องลุ้นเช็คอาการบาดเจ็บรวมถึงความฟิตกันด้วยนะครับคู่นี้ก็เลยให้รองที่เบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับความเหนียวของเบรนท์ฟอร์ดน่าจะยื้อได้นะครับในคู่นี้รองเบรนท์ฟอร์ด1ลูกเต็มครับคู่ต่อไปครับข้ามกันไปที่อิตาลีนะครับดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานครับอินเตอร์มิลานเจอกับเอซีมิลานอินเตอร์เปิดต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับกับเอซีมิลานคู่นี้หัวตารางเจอกันยังไม่แพ้ใครมาด้วยครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลชนะรวดเหมือนกันมา3นัดติดนะครับนัดนี้ก็ต้องมีคนที่จะอกหักแหละครับหรือไม่งั้นก็อาจจะเจ้ากันไปหรือไม่เหลาร้อยหลายังมองว่าอินเตอร์เหนือกว่านะครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกไหลลงเหลือราคาปอแต่ก็น่าจะ ยังเป็นทางด้านของอินเตอร์ครับสปีดบอลรวมถึงทางด้านของผู้เล่นน่าจะพร้อมกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่อินเตอร์มิลานครับราคาปปนะครับคู่ต่อไปครับบาเลนเซียกับแอตเลติโกมาดริดนะครับบาเลนเซียเป็นรองที่ราคาปปแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนเปิดต่อนะครับราคาปปถึงครึ่งลูกคู่นี้ถึงแม้ว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับไม่มีเดปายแต่เกมรุกทั้งเกมห้องเครื่องเนี่ยก็ยังอยู่กันครบนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้คู่นี้ให้สกอร์ต่ำกันไว้ด้วยนะครับให้ต่อที่ตราหมีครับราคาปปครับเอาหูเข้าแลกอีกข้างหนึ่งครับคู่ต่อไปครับบาร์เซโลนากับเรอัลเบติสนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มดีจัดเลยครับทั้งผู้เล่น ในสโมสรรวมถึงที่ออกไปเล่นกับทีมชาตินะครับทางด้านของเบติสนะครับวันนี้ห้องเครื่องเกมในแดนกลางเนี่ยขาดตัวหลักไปทั้งหมด3คนนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะรับลึกแล้วก็สวนกลับเนี่ยจะได้ผลหรือไม่แต่ก็ยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาครับน่าจะทำเงินได้ในวันนี้ให้ต่อที่บาร์เซโลนาครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้8คู่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราเหลาร้อยหลานะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่@ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลาให้เหลาร้อยหลาดูแลพี่ๆท่านๆดีกว่านะครับจังนำรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอให้ดูบอลกันแบบสนุกสนานแล้วพรุ่งนี้มารับตังกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ